ตอนเนี้ย น้ำ ไม่ท่วมแล้วครับลงไปวันนี้ลงเยอะมาก ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำก็เลย มาใส่ปุ๋ยกล้วยสักหน่อยหนึ่ง นะผมก็เสียโอกาส ก็เสียโอกาสเหมือนกันเพราะว่า คือเราไม่กล้าทำอะไรเลยฮะช่วงน้ำช่วงน้ำขึ้นเยอะๆเพราะน้ำมันซึมเข้าทุกวัน ซึมเข้าทุกวันมันต้องสูบออกทุกวัน ทีนี้ ถ้าจะใส่ปุ๋ยหรือบำรุงกล้วยกลัวน้ำท่วมตาย เลยทำให้เราเสียโอกาสที่จะดูแล พอดีไว้ ช่วงนี้ว่างก็ พอมั่นใจว่าน้ำไม่มาละไม่เอาแล้วก็ แก้ไขได้ ก็คือ ใส่ปุ๋ยดูแลสักหน่อยหนึ่ง ครับ ปกติแล้วก็ปลูกให้ ฟ้าดินดูแลนะครับแต่ ทำให้ต้นกล้วยเราลูกมัน ไม่โตนะครับเครือใหญ่จริงแต่ลูกไม่โต แล้วก็ บำรุงสักหน่อยนะครับ ถ้าถ้าหวีใหญ่นะก็ โอ้ได้ได้ดีเหมือนกัน หวีนั้นก็ สิบกว่าบาทนะถ้าหวีใหญ่สวยนะครับ แต่ของเราในสิบบาทก็เหลือแหล่แล้วกำไรแล้ว เรียกอะไร หรูแล้ว ปลูกกล้วยไม่เคยใส่ปุ๋ยแล้วครับงวดนี้เราใส่แล้ว เพราะว่า กล้วยเรามัน ลูกหวีนิดนึง เครือก็ใหญ่แต่หวีนี่ไม่ไม่ใหญ่ ตอนน้ำท่วมก็เอารถไถ บรรทุกทรายวิ่งมานะครับเบียดทั้งกล้วย ปลูกแล้วไม่กล้าใส่ปุ๋ย เพราะว่าน้ำมัน กลัวน้ำมันท่วมนะครับ ทีนี้มั่นใจแล้วว่าน้ำ ไม่ท่วมแล้ว ที่ไม่ท่วมเพราะว่าเรา กันเอาไว้ทำคันกันเอาไว้ แล้วก็ กระสอบทราย กั้นไว้ตลอด ก็เลยรอด ทำงานปานนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับหมดถ้าไม่มี ขันกั้นมันมีกระสอบทรายก็ ป่านนี้ก็ ยังไม่ลงหรอกเนี่ย เพราะตอนนี้น้ำก็ยังไม่ ไม่พ้นขีดอันตราย กล้วยก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ปลูกแค่ตามที่ตรงไหนมันว่างนั่นเอง ก็เพราะในสวนมันมีต้นไม้เยอะแล้ว ถ้าต้นไม้ไหนไม่มีประโยชน์ขายไม่ได้แล้วก็ตัดทิ้งเหมือนวันนั้นก็ตัด มะม่วงทิ้งไปสองสามต้น มะม่วงในตอนนี้ ก็หมดขายยาก เพราะบ้านใครก็มี แต่กล้วยเนี่ยยังไงก็ขายได้ ก็ ตรงไหนว่างพอจะลงได้แล้วก็ปลูกกล้วย ยุง ยุงเข้าหู โอ้ยุงก็เยอะ ทายายุงกันยุง ยุงคนป่องครับยุงคนป่องยุงรำคาญเยอะมาก มันกัดไม่ไม่เจ็บเลย กัดไม่รู้สึก อ่า ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มี หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าต้น ตรงนี้สิบเก้าต้น ปุ๋ยมาแล้วครับ เมื่อเช้าก็ถาม เอ ไอ ว่า กล้วยเพิ่งจะเริ่มแตกเนี่ยใส่ปุ๋ยอะไร เขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ยี่สิบเจ็ดห้าห้าก็คือตัวหน้าเยอะหน่อย อ่า เห็นเยอะหน่อยแล้ว พี เค ก็เท่ากัน ลองลงมานะครับ ทีนี้ เราไม่มีปุ๋ยพวกนี้ มีปุ๋ยสูตรเสมอคือสิบห้า สิบห้า สิบห้าอยู่ เลยถามว่าใช้สูตรสิบห้าสูตรเสมอได้ไหม ตอบว่าได้ อ่าแล้วถ้าจะเพิ่ม ยูเรียผสมคือสี่หกศูนย์ศูนย์เข้าไปเนี่ย เพิ่มอีกได้ไหม เอ ไอ ก็บอกว่าได้บอกแล้วให้เพิ่มยังไงก็บอกว่า อ่า ให้ ใช้สูตรเสมอเนี่ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย สอง สองส่วนแล้วก็ ยูเรียสี่หกศูนย์หนึ่งส่วน อ่าจะได้ปุ๋ย เพิ่มทำใบเยอะอ่าก็เลยเนี่ยทำตาม ทำตาม เอ ไอ นะครับก็คือ ใช้ยูเรียหนึ่งส่วนแล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์หนึ่งส่วนแล้วก็สูตรเสมอ สองส่วนสูตรสิบห้าสองส่วนนะครับแล้วก็ให้ใส่ต้นละ ร้อยถึงสองร้อยกรัม อ่าก็มันก็บอกว่า เอ ไอ ก็บอกว่า ประมาณ หนึ่ง ถึงสองกำมือต่อต้นโดนหว่านรอบๆแล้วให้รีบ รดน้ำเลยเพื่อให้ปุ๋ยละลาย ลงดินเดี๋ยวถ้าปล่อยค้างไว้เดี๋ยว อ่าไนโตรเจนจะระเหยออกหมดดังนั้นอ่าเราก็ทำตาม เอ ไอ สั่งนะครับดูจะได้ไหมทีนี้ต้นนี้ต้นเล็กเราก็ใส่น้อยๆหน่อย รอบๆให้ใส่รอบโคนต้น นะครับ อ่าตัวไหนเยอะเราก็ใส่สักสองกำมือ เนี่ยแล้วก็รดน้ำ อันนี้ทำตาม เอ ไอ สั่งนะครับ ก็ถามชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่ค่อยบอก แล้วก็ ถาม เอ ไอ ดีกว่าง่าย ทีนี้เราก็ใส่กำมือนั่นก็พอ นี้ ทำตามที่ เอ ไอ มัน เอ ไอ บอกนะครับ คือตอนนี้ทำตาม เอ ไอ สั่งนะครับว่า ให้ใส่ปุ๋ยอย่างนี้อย่างนี้ครับ ก็ถามเมื่อถาม ชาวบ้านเขาเขาไม่ค่อยบอกกันเขาเขา เราก็เลย ถามโทรศัพท์มือถือซะเลยเพราะอันนี้ เอ ไอ อยู่แล้ว เอ ไอ ก็รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง อยากรู้อะไรมันถามได้ตอบได้หมดอะ หมอใส่เดือนละหนึ่งครั้ง ที่เอาน้ำรดนี่เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะครับ นี่เสร็จ เรียบร้อยเป็นหนึ่งป่านะครับเดี๋ยวมันมี หลายที่นะครับแต่ก็ค่อยทยอยใส่ไป วันนี้ก็ จบ คลิปวันนี้จบแค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ